ละแม่อยากไปตลาดเด้เนาะช่วงนี้แม่ละบ่สะดวกสิไปไสมาไสก็ได้
เอาแม่จะไปซื้ออีหยัง
แม่อยากไปซื้อของมาเฮ็ดกับข้าวกินแซ่บๆนะ
ก็คือว่าแล้วเนาะแม่หรือว่าเราสิสั่งของออนไลน์มากินก่อนบ่แม่เดี๋ยวมีโอกาสเราค่อยไปรอซื้อเอา
เอาสั่งอยู่ไสล่ะ
นี่เด้แอปไลน์แมนนะแม่เนี่ยที่ผมเคยสั่งแนวกินมาให้แม่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย เนี่ย
โอ้ยแม่จำได้แล้วที่มันขี่รถคันเขียวๆนุ่งเสื้อเขียวๆมาน่ะ
แม่นที่เพิ่นมาส่งแนวกินเร็วๆหั่นน่ะ
แม่จำได้แล้ว แม่นแม่นเอ้ยจำได้แล้วจำได้แล้วอันนี้
<laughs> เดี๋ยวผมสิเข้าเบิ่งก่อนว่ามีหยังกินบ่แม่
มาตามาเบิ่งลูกสิสั่งแนวกินเจ้ามักหยังมาเบิ่งดูเนี่ย
ตั้งอยู่ไหน
สิสั่งไลน์แมนว่าซั่น
ไหน
ตาเจ้าสิกินหยังตา
กินตำบักหุ่งกับทอดไก่
เออตำก็สิตำเองทอดไก่เจ้าบอกลูกสั่งมาให้โลด
อืม
ไก่ทอดว่ะเอามีอยู่เด้เนี่ยนี่เด้เอาบ่ล่ะเดี๋ยวผมสั่งให้เลย
อืม นี่ เอา
เออตำหูแม่จะเป็นคนตำ
ไปเฮ็ดเวียกแล้วท่านได้กินมาเอิ้นก็ได้
จ้า
อืม
เอื้อนให้ได้ยินไวๆเด้อ
อืม
ข่อยนำเบิดเด้
เอิ้นแห้ง
สั่งเลยเนาะ
สั่งโลดแม่จะเป็นคนตำหุ่งเอง
โอ้แม่อย่าตำบักหุ่ง
เออ
ถ้าสั่นเดี๋ยวผมสิสั่งแต่ไก่ทอดเนาะซั่นน่ะ
เอ้าแม่เห็นหลานอยู่ข้างบ้านเขาสั่งพิซซ่ามาอยู่เลยลูก
ฮะ
อยู่ไร่แม่มีอยู่บ่
พิซซ่า
พิซซ่า
เป็นหยัง
แม่สิสั่งมาเซอร์ไพรส์พ่อ
เอาเป็นหยังเอาบางหันดิผมซื้อมาให้แม่แล้วท่านได้กินทำบ่
แม่กินเบิดก่อนแล้ว
โอ้ ปฏิว่าแหม เวลากินไว้ก่อนเล่า ถ้าสั่นไหนๆเฮาสิเซอร์ไพรส์แล้วเฮาจัดสูตรใหญ่เลยบ่เอาสูตรใหญ่ๆเลย
เอาสุดยังไงโลด
เดี๋ยวผมสั่งให้นี่
จัดมาเลยจัดมาเลย
ยายจะสั่งไก่ทอดให้ข่อยแล้วหวะ
สั่งแล้วจ้าสั่งแล้วจ้า อุ๊ย ว่ามันลงแผน
เหมือนเราหูแผนเซอร์ไพรส์เฮาบ่
เอาสั่งเลยสั่งเลย
เดี๋ยวผมสั่งก่อนพี่น้องครับยุทธมีกิจกรรมให้พี่น้องได้เล่นครับอยากให้พี่น้องเนี่ยทายว่ายุทธกับแม่เนี่ยสิเซอร์ไพรส์พ่อสำเร็จบ่อยากให้พี่น้องเนี่ยตอบในคอมเมนต์นะครับแล้วก็ใส่แฮชแท็กไลน์แมนนะครับผมในคำตอบครับ ว่าเซอร์ไพรส์สำเร็จหรือบ่สำเร็จถ้าพี่น้องคนใดตอบถูกนะครับยุทธมีรางวัลให้ก็คือโค้ดกินฟรีของไลน์แมนนะครับพี่น้อง60ท่านแรกที่ตอบถูกเท่านั้นครับพี่น้องเบิดแล้วเบิดเลยนะครับลองตอบคอมเมนต์มึงนะครับ
ลองว่ามึงได้พี่น้องมาเล่นน้ำกันพี่น้องมาลองมาเล่นน้ำกัน
แม่นครับ แม่ของมาแล้วแม่นี่ KFC แล้วก็พิซซ่านี่ขนมน้ำ
เฮ้ย ป้าดกระกองไงเนี่ย
โอ้ยแม่อย่าปากจะเสียงดังเด้อพ่อแล้วก็ได้ยินปานนั้นว่าสิเซอร์ไพรส์ นี่เอา
โอ้ โอ้ ป้าดโอ้โอ้ได้พิซซ่าแล้วเสียไปเสื่องก่อนเสื่องไว้ใส่หูนี่เอาไปเสื่องไว้ก่อนให้ตามาเบิ่งดูสิเซอร์ไพรส์เรา ยายเสียวใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะบัดนี้ได้ยายแบบหุงก่อนแล้วก็เสียวมาเซอร์ไพรส์เรา
มันสิคือว่าแม่
บ่คือก็เดี๋ยวจะออกมาเชื่องไหม ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน
พ่อ นกกินมาแล้วป้ากินข้าว
มาแล้วหวะ
ไป
พอดีแล้วตัวหิวข้าวนะ
หิวข้าวแล้วว่าติ
อืม
ไปซั่นน่ะ
โอ้ฮ้อนแท้ไปกินน้ำกันเด้อ เอ้ากูเอาหยังมาไว้นั่นนี่สองกล่องเนี่ย
เอ้า แม่เราว่าเราจะมาไว้เสื่องอยู่พ่อ <laughs> เราไปเอาบักฮุงอยู่โอ้อุตส่าห์เราว่าเราสิเซอร์ไพรส์ว่าซั่นไปเห็นของเราก่อน
เห็นควันแล้วลักยังไว้เนาะ โอ้เป็นตาแซ่บใช่ไหม ปาดเป็นตาแซ่บแซ่บ
ว้าย <laughs> แม่ว่าสิเสื่องวันนี้โอ้ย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 คือเห็นก่อนวันเนี่ยโอ้จงไหนก็เห็นจงไหนก็เห็น
ผมว่าแล้วให้เสื่องดีๆ
เครื่องบ่แม่นเนาะเครื่องบ่ดีเนาะ
โอ้เหลือแห้งเสื่องแล้วมาพ่อซ้ำพี่น้องเอ้ยแล้วมากินน้ำแล้วเราเห็น
เอ้ยเครื่องบ่แน่นเจ้า
เจ้าว่าตื่นเต้นวะเจ้าเห็นเหรอ
เฮ้ยเราจะพาเต้นให้ดอก
<laughs>
พี่น้องครับมีผู้ใดตอบถูกปะครับ <laughs> พี่น้องที่ตอบถูกจะยุสิติดต่อกลับไปนะครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่ผ่านของรางวัลนะครับอยู่จะมีโค้ดส่วนลดสำหรับคนทั่วไปครับพี่น้องอย่าเพิ่งน้อยใจเด้อครับเพียงแค่พี่น้องสั่งจากไลน์แมนนะครั้งแรกแล้วก็ใส่โค้ดส่วนลดนี่ครับ New Hero จะได้ลดเลยครับ70 บาทโค้ดส่วนลดนี่นะใส่ได้ฮอด31 พฤษภาคมเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อฝากกันเด้อครับผม
โอ้ เสียงไหนเสียงไหน
มาคอยสิป้อนขึ้นมานะขายังไงแหน ถึงได มา แซ่บ
แซ่บ
ชื่นใจ
ชื่นใจ
โอ้คือเป็นตาแซ่บแท้
เอาละมัน
<laughs>
โอ้
สุดยอด
แซ่บแซ่บแซ่บ
ยอด